คนอยู่ในหมู่บ้านก็ มา อาศัยแต่น้ำแห่งนี้แหละพี่น้อง กินใช้ตักอาบอีหยังต่างๆเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็อยู่บ้านเนาะ แล้วก็เกียมเครื่องเกียมของเนาะ นี่ สิมาซักเครื่องซักของอยู่นำห้วยเนาะ เนื่องจากว่าอยู่หมู่บ้านของเฮาคือถูกปิดน้ำเนาะ ประมาณเกือบว่าอาทิตย์แล้วพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าปิดน้ำ เฮ็ดหยังจักอย่างนี่แหละ ล้างอุ่งน้ำ เฮ็ดหยังหั้นนะ เพราะว่าทำความสะอาด ทำความสะอาดอุ่งน้ำ ปีหนึ่งเพิ่นจะทำความสะอาดอุ่งน้ำประมาณ 2 ถึง 3 เทื่อหั้นนะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ปิดน้ำเป็นอาทิตย์พู้นแหละ เพิ่นล้างทำความสะอาดแล้วให้แห้ง แล้วเพิ่นจึงใส่น้ำใหม่เนาะ เฮาก็เลยแบบว่าบ่มีน้ำใช้เนาะ เป็นอาทิตย์พี่น้อง เครื่องก็กองจังซี่แหละ อาญะ บ่ฮู้จะเฮ็ดจั่งใด ถ้ามื้อน้ำออกก็บ่ออกจักเทื่อ ก็เลยแบบว่าขนเครื่องขนของเนาะ สิมาซักเครื่องซักของอยู่ห้วยน้ำโลด อาบน้ำ อาบน้ำอยู่พี้เนาะ อันปกติหั้นคนอยู่ในหมู่บ้านของนุ่นก็จะมาอาบน้ำกันมันอยู่บ่อนนี้เลยแหละ แต่ว่ามื้อนี้เนาะ เฮามานี่ เฮาจะมาเช้าก่อนหมู่หั้นน่ะพี่น้อง ก็เลยว่าคนบ่มาหลายปานใด คันว่า โอ้ ถ้าหัวแลงนี่คนบักหลายแหละ เต็มนี่แหละ เขาเจ้ามาอาบน้ำอยู่นี่ทุกมื้อเนาะ ก็คือเขาเจ้าปิดน้ำอยู่ บ่แม่นว่าปิดแต่ฟากอันทางนุ่นอยู่เนาะ เพราะว่าหมู่บ้านของนุ่นก็คือมันก็อยากกว้างหน่อยนึง แต่ว่าน้ำใช้หั้นนะมันบ่เพียงพอเนาะ มันบ่เพียงพอ ปกติเขาเจ้าจะเปิดฝั่งนั้นแล้วจะปิดฝั่งนี้หั้นนะ แล้วเปิดฝั่งนี้จะปิดฝั่งนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปิดหมดเลยเนาะ ปิดหมดเลย ได้ประมาณอาทิตย์แล้วพี่น้อง ก็คือเฮาบ่มีน้ำใช้ เฮาก็จำเป็นได้มาตักน้ำห้วย ใช้น้ำห้วย แล้วก็อาบน้ำซักเครื่องอยู่ห้วยนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้คือนุ่นก็สิมาซักเครื่องก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย หนาวอีก <laughs> เย็นเด้อพี่นะ บ่แม่นบ่เย็นพี่น้อง แต่ว่านุ่งเครื่องสั้นซื่อๆ เพราะว่าเฮาจะมาซักเครื่อง คันบ่มาซักเครื่อง นุ่งเครื่องยาวก็ได้เนาะ นี่ มากันเลย โอ้ย นี่เนาะ เขาเจ้าน่าจะมาอาบน้ำแล้วมันเดิกนี่ เขาเจ้าดังไฟ ผิงไฟอยู่นี่ซ้ำ โอ้ย บ่อนซักเครื่องคือคักขนาดเลย นี่ เครื่องก็บักหลายๆ พี่น้องเอ้ย ปะพุ้นก่อนเนาะ ซิ่น เครื่องที่เฮาจะซักหลายขนาด เอาแฟบสบู่มาอาบน้ำพร้อม อยู่ในคู่นี้เนาะ เฮาจะถอกแฟบเนาะ หรือว่าผงซักฟอกใส่ในนี้ เพราะว่าขี้คร้านเอามา มันอันเป็นถุงใหญ่หั้นน่ะ เอามาลำบาก นี่ จังซี่เลยนะ วิธีซักเครื่องแบบสบายๆ ว้าย เย็นดีขนาด <laughs> เย็น นี่นะ แม่นแต่เสื้อกันหนาวเนาะ ช่วงนี้ก็คือเข้าฤดูหนาวแล้ว มันเสื้อกันหนาวนี่ โอ้โห หลายขนาดเลย ซักบ่รอดเนาะ แช่ปะไว้หน่อยหนึ่งก่อนเนาะ ระหว่างนี้ก็ โอ้ย ขี้ไคลก็เริ่มแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแช่น้ำใหญ่นี่ขี้ไคลแตกเลย ยังส่งเนาะโอ้ บ่พอแป๊บน้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาเนาะส่วนหลายก็คือซักเครื่องซักของนี่ก็มาซักแต่อยู่น้ำห้วยนี่แหละพี่น้องนี่อยู่เทิงนี่เขาเจ้าก็ซักเครื่องคือกัน มีสองบอน <laughs> เฮาซักนี่มันอยู่รุม เฮาแซมกินผงซักฟอกหมดแล้ว <laughs> คนอยู่ในหมู่บ้านเนาะเขาเจ้ามาอาบน้ำอยู่นี่เกือบทุกมื้อเลยค่ะน้ำก๊อกออกก็ย่างเขาเจ้ามา ซักเครื่องซักของอาบน้ำมันรู้สึกว่าเขาอาบแล้วมันสะอาดกว่าที่แบบว่าเขาอาบน้ำก๊อกเนาะ นี่ น้ำนี่มันจะผ่านแต่หมู่บ้านของนุ่นเองเนาะพี่น้อง จะบ่มีบ้านอยู่เทิงคนจะบ่มีหมู่บ้านเลยจะเป็นแต่ป่าไม้เนาะลงมาแล้วจะมีมาเจอหมู่บ้าน ของอัน หมู่บ้านนุ่นก่อนนะแล้วมันก็ค่อนข้างที่สะอาดเลยแหละบ่เปื้อนเนาะ เขาเจ้าตักไปใส่ไปกินอยู่เฮือน เป็นน้ำสายนี่เลยแหละ โอ้ ของฟอดบ่พอ แฟบบ่พอ <laughs> ซักเครื่องบ่สะอาดปานใด เราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหน่อยนึงเนาะ เครื่อง เสื้อแบบหนาๆเต็มแล้วนี่ โอ้ย เต็ม ยกบ่แพ้แล้ว เฮ้ย แล้วเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้คือจะแปลงร่างอาบน้ำเนาะ หลังจากที่ซักเครื่องซักของแล้ว ถูแข้วล้างหน้า น้ำใสดีขนาดเลย ว้าว เย็น เย็นดีขนาดเลย <laughs> จะมาอาบน้ำแล้ว เย็นแบบโอ้โห เย็นแบบสุดๆ <laughs> ย่างไปย่างมามันก็อาบเย็น โอ้ วิธีอาบน้ำที่ไววาที่สุดเลย แบบนี้นะ สระหัวพี่น้อง เอ้ย เย็น เย็นแท้เย็นว่า เย็นจ้าเย็นงาว <laughs> ว้าย <laughs> จนสั่น เดี๋ยวให้คนเบิ่งคนหนาวเนาะ คนลาวทั้งเบิด น้ำแบบสะอาดขนาดเลย บ่แม่นบักหินบักสาเนาะพี่น้อง โอ้ นี่ ตีบักเบ่ง สบายเด้ สร้างหัวรอบที่สองเลย สร้างหมดแต่ยาซัก กินฮอดยาซัก โอ้ โอ้ เย็นดีขนาดเลย โอ้ โอ้ย เย็น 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 เย็นแบบรู้สึกแท้ อากาศแบบนี้นะ จึงว่าสุขภาพดี แต่ว่าอาบน้ำเเย็นก็ต้องอาบโดน อาบหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมา แม่น่ะ รถไม่เกมบอกเจ้าว่า เวลาเขาอาบน้ำเย็น โอ้โห เข้าไม่ยังแดงเบิด น้ำจะแล้วแล้วเด้อ มันน้ำลงตายเลย โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เย็นโพด ตอนนี้คืออาบแล้วเป็นที่ห้อย เบิ่งคนหนาวตั้ง หนาว หนาวแท้หนาวว่า โซกว่าแล้วเบิดเนาะพี่น้อง ห้วยน้ำแห่งนี้เนาะ ก็จะเป็นห้วยน้ำของอันอยู่หมู่บ้านของนุ่นเลยเนาะพี่น้อง ก็คนอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็จะใช้กิน ใช้อาบ ใช้เอาไปต้มกินอีหยังต่างๆ เลยอยู่เฮือนเนาะ ก็จะเป็นห้วยน้ำแห่งนี้เลยเนาะ เฮาจะมาตักกินตักใช้ เฮ็ดอีหยังต่างๆ กิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะ ก็คือตื่นเช้ามาก็มาล้างหน้าล้างตา หาบน้ำเมือเฮือนอยู่แล้ว ก็ปกติเนาะ ก็เป็นห้วยน้ำแห่งนี้เนาะ อู้ เฮาใช้ก็ห้วยน้ำแห่งนี้ ตั้งแต่นุ่นฮู้จักว่านุ่นน้อยมานี่ มีน้ำนี่อยู่นี่นี่ น้ำใหญ่สุดๆ เลย แต่ว่านี่ยัง เดี๋ยวนี้คือมันอยากน้อยลงแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าน้ำเป็นน้ำสะอาดเนาะ ถือว่าคนอยู่ในหมู่บ้านก็มาอาศัยแต่น้ำแห่งนี้แหละพี่น้อง กินใช้ตักอาบอีหยังต่างๆ เนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้เนาะ นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตากล้องของนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย